สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็อนุญาตใส่แมสก่อนนะครับ มี ก็แนะนำสำหรับคุณผู้หญิงเลยนะครับวันนี้5จุดสำคัญที่ตรวจสอบเองได้ภายในห้องเครื่องนะครับเป็นกล้องเลว5จุดนี้มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวผมพาแนะนำแล้วก็ดูแลยังไงตรวจสอบยังไงเปลี่ยนท่ายังไงทำกันยังไงเดี๋ยวตามมาดูกันได้เลยนะครับแนะนำให้ควรเปลี่ยนเดือนละ1ครั้งนะครับตรวจสอบไม่ใช่เปลี่ยนนะครับควรละตรวจสอบเดือนละ1ครั้ง5จุดนี้มีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวตามมาชมกันได้เลยนะครับ อันที่หนึ่งนี่ก็จะเป็นตัวน้ำมันเบรกนะครับตัวน้ำมันเบรกเนี่ยก็ควรอยู่ที่ขีด max นะครับ ขีด max ที่ผมชี้ไว้ก็คืออยู่ในเกณฑ์ปกติถ้าน้ำมันปรับไปอยู่ที่ขีด low ก็คือน้ำมันแห้งแล้วนะครับตัวนี้ก็ไปซื้อเปลี่ยนได้ครับไปซื้อมาเลยบอกว่าเราก็ซื้อน้ำมันเบรกรถยนต์รถเก๋งก็มาเติมเองได้หรือจะไปก้าวศูนย์บริการทางด้านนอกทางด้านในก็สามารถทำได้ครับ ตัวนี้ไม่แพงไม่กี่บาทนะครับตัวที่สองนี่ก็จะเป็น ตัวถังปักน้ำสำหรับฉีดกระจกด้านหน้านะครับไว้สำหรับมีลาฝุ่นเกาะที่ด้านหน้ารถกระจกด้านหน้ารถเราก็สามารถฉีดได้เลย ตัวน้ำยาเนี่ยก็คือ น้ำเปล่าครับเราเปิดดูเองได้นะครับถ้ามันแห้งว่าระดับสายตาเรานี่เราก็เอาน้ำเปล่ามาใส่ได้เลยนะครับ ซึ่งตัวที่สามครับเป็นตัวน้ำยาหล่อเย็นหม้อน้ำนะครับตัวนี้เป็นตัวปรับอุณหภูมิตัวหม้อน้ำให้เครื่องเราสามารถไม่ร้อนเกินไปนะครับตัวนี้ก็เปิดดูได้นะครับอย่างที่บอกครับตามว่าระดับสายตาเราก็ไปซื้อน้ำยาหล่อเย็นมาเลยครับขวดนึงไม่กี่บาทบอกว่าซื้อน้ำยาหล่อเย็นมาใส่ ง่ายๆครับ ผู้หญิงทำได้ครับทุกคนทำได้แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวแบตเตอรี่นะครับการดูแบตเตอรี่ว่าแห้งหรือไม่แห้งนี่ดูได้ที่แถบด้านบนนะครับตัวนั้นเป็นจะเขียนว่าตัว up level แต่ตัวนี้ก็เป็น lower level นะครับก็คือตามว่าปกติแล้ว เราก็เปิดดูได้ เปิดดูน้ำกลั่นมองกับสายตาเลยครับตามแบบนี้ก็คือปกติอยู่แต่ถ้ามันแห้งจนเห็นเนื้อกระดาษด้านในนะครับเราก็ไปซื้อมาเติมสัก2ขวดขวดละ10 บาทเติมให้ครบทุกช่องนะครับ ง่ายๆเลย แล้วก็ตัวที่5ตัวสุดท้ายเนี่ยตัวเป็นตัวน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องนี่เราตรวจสอบได้แต่เราอย่าเปลี่ยนเองเลยเราก้าวสู่บริการเลยพอผู้ชายก็เปลี่ยนยาตัวนี้ เราก็ดึงการวัดมาแล้วเราสังเกตปานวัดเจ็ดไปก่อนนั่นแหละนะครับ เพื่อจะจิ้มเข้าไปตรวจสอบไหมแต่อยู่ในขีดล่างนี่ก็คือแห้งแต่อยู่ในขีดบนคือปกติ เราก็จิ้มลงไปไหมนะครับ เพื่อจะได้เห็นน้ำมันที่แท้จริงว่ามันเป็นยังไงนะครับอยู่ที่ระดับไหน อันนี้ก็คืออยู่ในขีดบนก็เกิดปกติครับไม่ต้องเปลี่ยนแต่ถ้าน้ำมันเปลี่ยนสีจะสีน้ำตาลมานี่เป็นสีดำก็สมควรไปเปลี่ยน หรือจะไปดูระยะที่เละไหมที่เขาแขวนไว้ที่ปัดการไฟเลี้ยวครับเขาจะเขียนไว้ว่า ซึ่งเลขไมล์ที่จะได้ไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันนะครับไม่มีตัวเลขไมล์ระบุไว้ อันนี้ก็คือขั้นตอนง่ายๆสำหรับคุณผู้หญิงเลยครับ5จุดนี้สามารถดูแลเองได้ maintenance เองได้ตรวจสอบเองได้ครับง่ายๆ แล้วก็ ถ้าเข้ามาซื้อด้านนอกด้านในมาซื้อรถนี่ก็คือแนะนำเลยนะครับให้มาซื้อกับผมปายปรินผมทองที่ปรึกษาการขายของ Toyota นครศรีธรรมราชส่วนภาคใต้นี่ติดต่อมาได้หมดเลยเบอร์โทรผมขึ้นไว้ด้านบนส่วนวันนี้ยังไงก็ต้องขอบ